สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็จะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับวันนี้ก็จะมาปั๊มเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับซึ่ง ใครที่สนใจหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับก็ให้ทำการกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็มาทำตาม กับผมได้เลยนะครับก็ให้เรามาที่โปรโมชั่นนะครับแล้วก็มาที่คำว่า เปิดหีบสมบัตินะครับลุ้นรางวัลเนาะวันนี้ผมจะมา เปิดนะครับทางด้านซ้ายมือตลอดนะเดี๋ยวเรามาจะดูกันว่าผมมีกุญแจอยู่ที่54ดอกนะผมจะเปิดทางด้านซ้ายมือตลอดนะแล้วมาดูกันว่าผมจะได้รับเงินอยู่ที่กี่บาทครับผมสามารถที่จะปั๊มเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet กี่บาทนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ผมมี เหรียญอยู่ที่6เหรียญด้วยกันครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้กี่บาทในคืนนี้เนาะโอเคเราก็มาเริ่มที่เลเวลที่769กันเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเรื่อยๆนะครับผมนะก็ จะไม่รีบอะไรนะครับก็ผมจะเปิดหีบสมบัติเลยนะมันก็จะไปทางด้านซ้ายมือตลอดผมจะไม่ตัดคลิปนะจะให้ดูสดๆเลยนะครับ ว่ามันนะครับถ้าเราเปิดซ้ายมือตลอดนะ แล้วก็หีบสมบัตินี้ตลอดนะทั้งหมด54ใช่ไหมเมื่อกี้54ใช่ไหม เปิดใหม่ทุกคน ทั้งหมด53ดอกนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้รับกี่บาทด้วยกันครับเอ้า เมื่อกี้มันเปิดเองทุกคน <laughs> ได้3เหรียญเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรทุกคนนะเดี๋ยวเรามากดใหม่แล้วกันเนาะเริ่มที่อันนี้เลย รางวัลสูงสุดก็คือทองคำนะครับก็กดที่เปิดหีบสมบัติได้เลยทุกคนกดปั้ง อันนี้ได้ไป10เหรียญก็คือ10บาทนะครับแล้วก็เปิดหีบต่อไปเลย นะครับแล้วก็กดต่อไปตอนนี้อยู่ในเลเวล771นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะได้3หรือไม่ก็5เหรียญพยายามอย่าให้ได้หัวกะโหลกก็แล้วกันเอ้าทุกคนโชคดีมากเลยได้10เหรียญนะก็รวมไปทั้งหมดก็20บาทแล้วทุกคน เราไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับก็ไปต่อเลย นี่ก็ รับไปเลย5เหรียญโอ้10เหรียญโอ้ยทำไมโชคดีจังคืนนี้ ปกติจะได้3เหรียญแล้วก็5เหรียญแล้วก็ หัวกะโหลกนะแต่ว่าทำไมคืนนี้แจ็คพอตหรือเปล่าได้10เหรียญตลอดเลย เอาเจอแล้วทุกคนได้5เหรียญเนาะ โอเคก็ตอนนี้ก็อยู่ในด่านที่774แล้วนะครับ ใครที่เล่นตอนนี้อยู่ในด่านที่เท่าไหร่แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วก็ได้มากี่บาทแล้วถอนได้กี่ครั้งแล้วนะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการหากุญแจนะครับว่าเราจะปั๊มกุญแจ ให้ได้วันละ20 30 40 ครั้งหรือ40กุญแจนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นดอกใช่ไหมวันละ20 30 40 ดอกนะต้องทำยังไงนะครับเอาได้ไปที่10เหรียญต่อนะครับก็มาที่เลเวล776ต่อ เราไปกันต่อนะครับ ไปยาวๆเลยทุกคนจะไม่ตัดคลิปนะ ใครจะข้ามคลิปก่อนก็ได้นะครับ ไปดูว่าผมได้เท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะดูจนจบก็ได้เหมือนกันนะ มาลุ้นพร้อมกันก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะจบที่ประมาณ200บาทนะ ผมคิดว่านะ ตอนนี้อยู่ที่67แล้ว นะครับ อยู่67บาท โอเค ได้ไปอีก5บาททุกคน เปิดต่อเลยนะครับ ใครดูจนจบคลิปนะ มีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วย <laughs> ขายของขายของ รอเล่นรอเล่นทุกคน แจกของรางวัลหรือเปล่านะ ถ้าคลิปนี้ถึง50ไลค์นะ50ไลค์นะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยแจกดีกว่า ใกล้ถึงปีใหม่แล้ว เดี๋ยวปีใหม่มาแจกนะครับ มาแจกเงินเข้าสู่ wallet นะครับ แต่ว่า อันนี้ค่อยแจกแล้วกันเนาะ ใกล้ปีใหม่แล้วอีก7วันนะครับ เอ้ย8วันด้วยกันนะครับ 8วันก็ปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแจกตังกันเข้าสู่บัญชี True Money Wallet เนาะ ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่5บาทนะครับ ผมอยากบอกว่า จาก700กว่าด่านหรือ700กว่าเลเวลที่ผมเล่นมา ส่วนใหญ่ผมจะเปิดทางซ้ายตลอดนะ แล้วก็ไม่เคยได้ทองคำด้วยทุกคน ไม่รู้ว่าแอปมันตั้งค่าหรือเปล่านะ หรือ มันยังไม่มีจริง หรือใครที่เคยได้ทองคำแล้ว ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ ส่วนเหรียญที่ได้ เหรียญรางวัลที่ได้100เหรียญ50เหรียญ20เหรียญ10เหรียญ5เหรียญ อันนี้ผมได้หมดแล้วนะ ยังไม่เคยได้ทองคำกับบัตรดูตัวหนังนะ มาจอผมยังไม่เคยได้2อันนี้เลย ส่วนใครที่ได้แล้วก็ลองคอมเมนต์กันบอกกันได้ด้วยนะว่าได้จริงหรือเปล่าแล้วได้ยังไงบ้างนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีคนเคยได้จริงหรือเปล่าในส่วนนี้ หรือว่าเขาเก็บเอามาเปิดเอามาแจกตอนวันปีใหม่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ก็ปาไปที่120กว่าบาทนะ เมื่อกี้จะไม่ผิดนะ 130แล้วทุกคน ผมคิดว่าเกิน200บาทนะในคลิปนี้ น่าจะเกิน200บาทนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่30เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้34นะ โอ้ยยาวไกลทุกคน เพิ่งผ่านไป20กล่องเองนะครับ เหลืออีก30กล่องทุกคน น่าจะคลิปนี้น่าจะยาวประมาณ10นาทีถึง15นาทีถ้าผม คาดเดาไม่ผิดนะครับ ก็ไม่ตัดนะ บอกตรงไม่ตัดคลิปเลย ก็อยากให้กันดูสดๆว่าถ้าเราไปทางด้านซ้ายตลอดมันจะมีโอกาสได้ รับลุ้น ทองคำไหม หรือจะได้รับเหรียญกี่เหรียญสูงสุดก็สูงสุดตอนนี้ที่รับมาก็คือ10เหรียญเท่านั้นเอง นะครับ โอเคเปิดซ้ายตลอดเลยนะครับ ก็10เหรียญอีกแล้วทุกคนก็ตอนนี้ก็170บาทแล้ว อยู่ด่านที่793ก็น่าจะถึงด่านที่800เร็วๆนี้นะครับ โอเคได้ไป3เหรียญนะครับโอเค ใครจะกอคลิปก็กอได้นะไม่ว่ากันทุกคน เพราะว่าคลิปนี้มันยาวจริงนะ ไม่มีสาระอะไรแต่ว่ามันมีความท้าทายนะความตื่นเต้นนะว่าเราจะได้ลุ้นทองคำหรือเปล่านะครับ เปิดเจอกระดูกเมื่อกี้แค่ครั้งเดียวนะครับจาก54กล่องก็เจอมาแล้ว1ครั้ง เปิดแล้วก็ว่าวมาเนาะ ผมน่าจะตั้งชื่อคลิปนี้แล้วไม่ก็ภาพปกว่าลุ้นเปิดทองคำแล้วกันเนาะ น่าจะโอเคดี แต่แน่10กล่องโอ้10เหรียญทุกคนว้าวรู้สึกว่าคืนนี้รู้สึกว่าเขาจะแจกเยอะนะในส่วนของเหรียญ มันได้ง่ายอะปกติผมเปิดมาจะได้แค่3จะได้5แต่คืนนี้ไม่รู้เป็นอะไร เปิดมาได้10บาท10บาท10บาทเนาะ หรือว่าท้ายๆมันจะ ให้ประมาณว่าเป็นท้ายเดือน ประมาณเป็นท้ายเดือนธันวาเขาจะแจกเยอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับในส่วนนี้ ได้เยอะอยู่นะได้ก็200ทุกคน203บาทแล้วตอนนี้ คลิปนี้ได้300หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะได้หรือเปล่า300บาท ถ้าได้ก็ดีใจนะครับดีใจมากด้วย โอ้ยมีคนให้กุญแจด้วยทุกคนขอบคุณมากนะครับที่สมัคร ผ่านลิงก์ของผมเนาะขอบคุณมากมากครับ เปิดเลย ก็ได้เพิ่มอีกมา1ดอกนะก็เป็น55กล่องนะครับ แต่แน่ๆ20เหรียญโอ้ คืนนี้ได้แล้วทุกคน20เหรียญทุกคนแต่อยากได้100เหรียญหรือทองคำมากกว่านะ ลุ้นต่อไปทุกคนยาวๆไป โอ้5เหรียญนะครับ ใครที่มีกล่องเยอะๆนะผมแนะนำให้เรามาเปิดตอนกลางคืนนะผมคิดว่ากลางคืนไม่ค่อยมีคนเปิดนะ หมายถึงว่าจะไม่ค่อยมีใครแย่งนะครับเขาน่าจะแจกเยอะกลางคืนนะครับผม เพราะส่วนใหญ่ผมก็จะมาเปิดกลางคืนนะแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าไม่รู้เป็นอะไรเนาะเขาแจกได้10บาทเยอะเยอะเยอะหน่อย ดูสิได้10บาทต่อปกติผมจะได้3บาท5บาทนะบอกตรงเลยนะได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะให้ดูนะประวัติย้อนหลังของผมเมื่อก่อนนะ แต่ว่าคืนนี้ไม่รู้เป็นอะไรได้10บาทเยอะอยู่ โอ้เจอโครงกระดูก2อันแล้วทุกคนในคืนนี้นะครับ ทองคำทุกคน1ได้หรือเปล่าเนี่ย แต่แน่โอ้10เหรียญทุกคนไม่เป็นไร ได้ไป258เหรียญแล้ว น่าจะได้300ทุกคน8นาที51นาทีตอนนี้8นาที51วินาทีนะครับก็ยาวๆไปเนาะ ผมไม่ตัดคลิปนะบอกตรงนะไม่ตัดคลิปแน่นอน <laughs> แกล้ง user ดีกว่าแกล้งคนดูดีกว่า ใครอยากรู้ผลก็ไปดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ แต่ก็ระวังเจอโฆษณาด้วยนะ เพราะผมดักด้วยโฆษณาอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ช่อง Tech Anc กันทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ โรคระบาดตอนนี้ก็มีเยอะแยะนะครับ ก็เป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปไหนเนาะ กักตัวตัวเองอยู่ในบ้านแหละดีแล้ว นะครับ มาหาเงินฟรีกันนะครับ ก็เราสามารถที่จะหาเงินได้โดยที่ไม่ต้องออกข้างนอกก็ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตเนาะ แต่ว่าคุณจะไม่สามารถเล่นได้ถ้าคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ โอเค ได้ไป 10 เหรียญต่อทุกคนยาวๆไป อีก 9 คะแนนก็ถึง 300 บาทแล้วทุกคน แต่แน่ๆแทง เท่าไหร่กัน ปัง 5 เหรียญทุกคน เอ้ย น่าจะไม่ได้ทองคำ แต่ว่าได้แล้วเมื่อกี้ 20 เหรียญเนาะ สูงสุดคืนนี้ก็คือ 20 เหรียญ เจอโครงกระดูกอยู่ที่ 2 อันด้วยกัน ก็เจ้าไปนะ ไม่เป็นไร แลกกัน ประมาณ 5 เหรียญทุกคน โอ้โห ขอสัก100 เหรียญก็ได้นะ ไม่ต้อง ทองคำก็ได้ 5 เหรียญก็ได้ อ๋อ บั๊กกระเป๋าเนี่ย เกม อย่าเพิ่งบั๊กดิ ทุกคนผมว่าเกม over ละ <laughs> น่าจะ game over แหละตอนนี้ แต่ว่าเน็ตช้าทุกคนไม่แน่ใจนะ ยังเล่นได้อยู่ ยังเล่นได้อยู่ กดไปยาวๆไป แต่แน่นๆ ทน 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 โอ้ 10 เหรียญ เหลืออีก8 กล่องครับ ก็เรามีโอกาสลุ้นทองคำครั้งเดียวนะ ครั้งสุดท้ายละ เพราะว่าเหลือ 8 กล่องนะ ถ้าเหลือ 10 กล่องก็มีโอกาสลุ้น 2 ครั้งด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวท้ายปีเนาะผมจะเปิดนะ ประมาณ 100 กล่องซ้ายมือตลอดนะ เมื่อกี้ 55 กล่องใช่ไหม ถ้ามีกล่องเหลือนะ ผมจะสะสมแล้วกันเนาะ ให้เหลือ 100 กล่องเดี๋ยวผมจะเปิดซ้ายมือตลอดแล้วกันนะครับ เรามาดูกันว่า 50 กล่องหันไปมันไม่ได้อะไรเลย มันไม่ได้ทองคำ ถ้า 100 กล่องจะได้หรือเปล่านะ เรามาดูกันนะครับ ก็ประมาณท้ายปีวันที่ 31 นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะไม่ก็วันที่ 30 แหละ ผมอาจจะเล่นจนถึงวันที่30 เพราะว่ากันก่อน เพราะว่าถ้า 31 เดี๋ยวมันหมดเขตหรือเปล่า เจอโครงกระดูกอีกแล้ว ในรอบ 3 ครั้งเนาะ ในคลิปนี้เจอโครงกระดูก 3 ครั้ง ได้เหรียญสูงสุดอยู่ที่ 20 เหรียญ ได้เหรียญเยอะสุดอยู่ที่ 10 เหรียญด้วยกันนะครับ อันนี้สิ่งที่เราเจอมาณคืนนี้ จะถึง 12 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ยาวๆไปอยู่กันจนถึงตอนนี้นะครับ โอ้ 10 เหรียญแล้วทุกคน 12 นาทีแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่มนะ ผมลงดึกอีกแล้วใช่ไหม FC ตอนนี้ คนที่ติดตามเนาะหลายๆคนว่าพี่ทำไมลงดึกจังอยู่นี่ <laughs> ผมทำหลายช่องครับ ใครที่ติดตามช่องผมอีกช่องหนึ่งก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะจะได้รู้ด้วยว่าใครมาติดตามทั้ง2ช่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเนาะทำไมถึงทำ2ช่องว่าป้องกันโดนแฮ็กด้วย แล้วก็ป้องกันช่องบินด้วยแล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือจะมีรายได้หลายช่องทางด้วยนะครับ ก็ผมได้ทั้งหมดเมื่อกี้ 55 กล่องนะครับ แล้วก็เปิดได้ โครงกระดูกก็ 3 กล่องด้วยกันนะอันนี้คือสรุปนะครับ แล้วก็ เปิดได้สูงสุดอยู่ที่ 20 เหรียญนะทำคะแนนอยู่ที่ 367 เหรียญจากคะแนนที่มีอยู่เมื่อกี้ 6 เหรียญก็ 361 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถอนกันเลยเนาะ360 บาทนะครับ ก็กดถอนเลยทุกคน แล้วก็ไปดูที่ประวัติการเล่นนะครับ แล้วก็มาดูที่เงินที่แรกนะ เงินก็เข้ามาแล้วทุกคนนะวันที่ 31 นะครับ สมบัติที่ได้รับนะครับ ก็ดูดิ ผมได้รับมา 5 เหรียญ 3 เหรียญ 10 เหรียญทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ wallet ว่าเงินเข้าหรือยังนะครับ ก็เมื่อกี้โอ้มีสีแล้วทุกคนเข้ามาแล้ว 360 เหรียญนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเนาะสรุปว่านะครับ 55 ดอกนะกุญแจก็ทำได้ทั้งหมด 361 เหรียญนะ แล้วก็เจอโครงกระดูกทั้งหมด 3 กล่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญสูงสุดอยู่ที่ 20 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ต่อนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ